อุตตมะยันกลุ่มตกหล่นเราไม่ทิ้งกัน สามแสนคน ไม่ได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อทุกๆคนจะได้รับฟังข่าวสารอัปเดตก่อนใคร วันต่อวันชั่วโมงต่อชั่วโมงครับ ครับเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ นายอุตตม สาวนายน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ เปิดเผยว่าสำหรับกลุ่มตกหล่นนะครับ ที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จจากเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันนะครับ ซึ่งเดิมนะครับมีกว่า หนึ่งจุดเจ็ด ล้านราย โดยผ่านคณะกรรมการเยียวยา สิบ ปลัดนะครับ และเข้าคณะกรรมการกลั่นกรอง เหลือประมาณ สามแสน กว่ารายนะครับ ซึ่งผ่านความเห็นชอบช่วยเหลือจากที่ประชุมครม.เมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้มอบหมายให้สำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับ ไปพิจารณาหาข้อมูลให้ชัดเจนว่ากลุ่มสุดท้ายแล้วยังเหลือส่วนไหนบ้างที่ยังตกหล่น เพราะจะต้องช่วยเหลือให้ครอบคลุมที่สุดนะครับ ในสำหรับกลุ่มตกหล่นมาตรการเราไม่ทิ้งกันกว่า สามแสน รายนะครับ จะไม่ได้รับเงิน ห้าพัน บาทเป็นระยะเวลา สาม เดือน เป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อคน เหมือนสิบ เหมือนกลุ่มที่ สิบห้าจุดหนึ่ง ล้านคนก่อนหน้านี้ พอลักษณะกับคุณสมบัติแตกต่างกันแล้วนะครับ ส่วนจะเป็นเท่าไหร่ให้สสคนะครับ ไปพิจารณาความเหมาะสมอีกครั้ง เพื่อเสนอขอใช้เงินกู้จากคณะกรรมการการกลั่นกรอง โครงการเลขาสำนักงานสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับ เป็นประธาน สำหรับนะครับที่ประชุมครม.เห็นชอบช่วยเหลือผู้ที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จนะครับ ตามโครงการเราไม่ทิ้งกันนั้นของกระทรวงการคลัง ซึ่งมีจำนวนประมาณ สามแสน กว่าคนนะครับ ที่ตรวจสอบความซ้ำซ้อนแล้ว และยังนะครับไม่เคยได้รับความช่วยเหลือหรือได้เงินเยียวยา และชดเชยกรอบวงเงินงบประมาณไม่เกิน เก้าร้อยหก ล้านบาท โดยให้สำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับ ไปพิจารณากำหนดกลุ่มเป้าหมาย และกลไกการให้ความช่วยเหลือ และส่งรายละเอียดนะครับ ให้คณะกรรมการกลั่นกรองเงินกู้พิจารณาในอีกหนึ่งเดือนนะครับผม ด้านนายอุตตมะยังกล่าวว่านะครับ งบประมาณ สองจุดสองสี่ หมื่นล้านบาท ที่ใช้ในโครงการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมภาคการท่องเที่ยวนั้น จะอยู่ในส่วนของวงเงิน สี่แสนล้านบาทตามพรก.กู้เงินฉุกเฉิน วงเงิน หนึ่ง ล้านล้านบาท ซึ่งเชื่อว่าโครงการดังกล่าวนะครับ จะมีส่วนช่วยกระตุ้นภาคการท่องเที่ยวช่วงไตรมาสที่ สาม ที่ สี่ ของปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม ให้ขยายตัวได้ดีขึ้นกว่าไตรมาสที่สองนะครับ เนื่องจากขณะนี้ภาคการท่องเที่ยวซึ่งเป็นกลไกนะครับสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า การดำเนินการของภาคทางการท่องเที่ยวในขณะนี้นะครับ เป็นการปก เอ่อ เป็นการประคองเศรษฐกิจให้ยังสามารถเดินหน้าต่อไปได้ ซึ่งถือว่านะครับเป็นเรื่องจำเป็นโดยเน้นให้คนไทยเที่ยวประเทศไทยไปก่อน เพราะการกระตุ้นนะครับภาคท่องเที่ยวจากนักท่องเที่ยวต่างชาติยังไม่สามารถทำได้ นายอุตตมะยังกล่าวว่านะครับ มาตรการภาษีเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวขณะนี้ คงยังไม่มีเพราะการใช้มาตรการภาษีจะต้องพิจารณาตามความจำเป็น คงไม่มีการพูดก่อนว่าจะทำหรือไม่ทำนะครับ แต่การดำเนินการจะดูตามความเหมาะสมและความจำเป็นนะครับ และการจะออกมาตรการด้านภาษีออกมานั้น จะต้องออกมาเป็นชุดตามสถานการณ์ นะครับ สรุปคือนะครับ กลุ่ม สามแสน คนหรือกลุ่มตกหล่นนะครับ จะไม่ได้รับเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เหมือนกลุ่มที่ผ่านมา สิบห้าจุดหนึ่ง ล้านคนนะครับ แต่จะเป็นเท่าไหร่นั้นนะครับ รอดูว่าเขาจะมีการช่วยเหลือคนละเท่าไหร่นะครับ เป็นระยะเวลา สาม เดือนนะครับ อันนี้ต้องรอติดตามข่าวสารดูนะครับ ถ้าผมมีรายละเอียดนะครับ ผมจะนำมา เอ่อแจ้งให้กับทุกคนได้ทราบอย่างโดยด่วนเลยครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ